สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาแจก wallet เหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันพุธใช่ไหมก็จะพยายามแจกให้ได้ทุกวันพุธละกันนะสำหรับคนที่ชอบกิจกรรมแบบนี้สำหรับคนที่นอนดึกก็อยากให้ได้กัน เพราะว่าปกติก็แจกกลางคืนนะ ก็ หลายก้อนแล้ว <laughs> ก็อยากให้ได้กันทั่วหน้านะคะประมาณนี้ รายละเอียดมีบอกด้านข้างไปแล้วนะคะว่าแจกเท่าไหร่ ส่วนคำถามคืออันนี้ คำตอบมันมีอะไรเราไปพิมพ์ให้มันถูกทุกคำ ถ้ามันผิดตัวใดตัวหนึ่งลิงก์ keyword มันจะลิงก์อั่งเปามันจะไม่ขึ้น keyword ประจำวันก็คือคำตอบที่มันถูกต้อง ส่วนใครยังรับไม่เป็น ใครยังไม่รู้วิธีการรับก็มีบอกหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับยังไง วิธีการรับเงินรับยังไง วิธีการตอบตอบยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ ถ้าไม่ดูแล้วสักแต่จะถามก็ไม่มีคำตอบให้นะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนเวลาที่จะสามารถใช้ keyword ได้ก็คือ ตี 2 6 นาที ตี 2 6 นาที ใครดูจบแล้วก็พอถึงเวลาก็ไปตอบคำตอบแล้วก็รอรับลิงก์อั่งเปาได้เลย ใครไม่ทันก็รอการแจกในวันถัดไปแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ถ้ายังไงเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ